เห็นหลายคนถามหากันเยอะเข้ามาแล้วนะคะ รถตู้นะคะ เบาะหนัง 3 แถวแต่งกึ่ง VIP นะ ข้างในบุมาสวยๆแล้วเดี๋ยวพี่ๆ มารับชมกันต่อในช่องของมิกกี้แวนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมกันในช่องของมิกกี้แวนอีกเช่นเคยนะคะ เอารถตู้ที่มีความพิเศษมาฝากพี่ๆกันอีกแล้ว สต็อกรถตู้มากกว่า 70 คัน ตอนนี้ถ่ายไม่หวาดไม่ไหวเลย แต่ว่าคันนี้นะคะ special ไปอีกนิดนึงนะ เป็นสเปคที่พี่ๆหลายๆ คนตามหากันอยู่นะคะ บางคนก็ถามหาตัวรถตู้ที่แต่งเป็น VIP มาใช่ไหมคันนี้นี่แต่งกึ่ง VIP มาเลยนะ จะกึ่ง VIP ยังไง เดี๋ยวพาพี่ๆไปรับชมกันเลยค่ะ อย่างที่เกริ่นกันหน้าคลิปนะคะ คันนี้ชมหน้าตาด้านหน้าอาจจะเหมือนคันอื่นนะ ตัวนี้เป็น Commuter 3.0 ปี 2018 นะคะ ชมหน้ากันดั้มอย่างนี้ได้คิ้วโครเมียม 2 เส้นใหญ่ ๆ ไปแบบนี้นะคะ ในด้านของกระจังหน้านะคะ แล้วก็ตัวโคมไฟ โคมไฟด้านหน้าได้ไฟเป็น multi-reflector นะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะ โคมไฟเดิมนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนมาตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมาเลย พร้อมกันกับไฟตัดหมอกด้านล่าง ไฟตัดหมอกด้านล่างก็เป็นโคมเดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็คันนี้นะ แต่งล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้ว เป็นล้อแม็กสีทองนะคะ ขอบ 15 ไปนะ เดี๋ยวพาไปดูตัวล้อแม็กกันด้วย นี่เลย ด้านข้างแวะกันก่อนด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวรถ ไม่มีตีลังกามาแน่นอน รอยลักยิ้มแก้มข้าง ประตูบุบด้านข้างไม่มีเลยนะคะ เส้นสันก็คือตรงแนวลวดลายสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็กระจกมองข้างกับด้ามจับประตูนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าด้วยนะคะ พี่ๆ ประตูด้านหน้าเส้นสันช่องไฟต่างๆนะ ตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างทุกเส้นนะคะ ทุกช่องเสมอกันทุกจุดเลย ตัวล้อแม็กนะคะ อย่างที่บอกแต่งเป็นล้อแม็กสีทองไปแบบนี้ขอบ 15 นะ ส่วนยางได้ยางปีใหม่ไปเลยค่ะ เป็นยางปี 22 นะคะ ดอกยางลึกๆใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย ข้างในซุ้มล้อก็นี่เลยค่ะ ตัวรูน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีการขันการไขการขยับเลยนะ โครงสร้างเดิมๆไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะพี่ๆ ถ้าไม่มั่นใจนะ จากปากมิกกี้เองพี่ๆพิสูจน์ได้ตัวเองได้ที่นี่เลยเพชรยนต์วันนี้นะคะ ยังทันอยู่นะ คันนี้ยังอยู่รอให้พี่ๆมาชมอยู่นะคะอ่ะไปดูกันด้านบนก่อนละกัน ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ค่ะด้านใน แต่ว่าด้านบนตัวโครงสร้างเนี่ยเดี๋ยวขอแวะให้ดูก่อนแป๊บนึงนะคะ ตัวรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนี่เลย เห็นกันไหมเอ่ย เรียงตัวสวยๆแบบนี้นะคะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ย รูคมๆกลมๆเดิมๆ เมคขึ้นมาไม่ได้แน่นอน ถ้าแต้มสีหรือทำมาใหม่เนี่ย เบี้ยวนิดเดียวก็ดูออกแล้ว แต่รอยตะเข็บเม็ดอาร์คของแท้นะคะ รูต้องคมๆกลมๆแบบนี้
เกลียดมากเลยคำนี้
แล้วก็ตัวช่องประตูนะคะ ด้านข้างเห็นไหมเอ่ย คันนี้ติดผ้าม่านมาให้แล้วนะ
ปลอมที่ไหนของแท้พี่โก้
เดี๋ยวมิกกี้เบนกล้องไปให้ดูอีกฝั่งนึงนะคะ แต่ตอนนี้ให้ดูรายละเอียดของตัวรถก่อนนะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ในตัวรูตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ รูกลมๆแบบนี้แล้วก็หัวน็อตคันนี้ยังไม่ได้มีการขยับ ไม่มีการขันการไขการขยับมานะคะพี่ๆ นี่เลย เห็นไหมเอ่ยบุหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บความเรียบร้อยมาประมาณนึงแล้วนะ เป็นแต่งกึ่ง VIP อาจจะไม่ได้ VIP จ๋านะคะ แต่ว่าเก็บงานมาเรียบร้อย นี่เลยหัวน็อตเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีการขยับมาอย่างแน่นอน ประตูก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ เดิมๆไปแบบนี้รางประตูเดิมนะคะ ด้านในที่บอกว่าเป็นเบาะหนัง3แถว เป็นเบาะหนังกัปตันซีทเบาะใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะสีนะคะจะแตกต่างจากคันอื่นไปประมาณนึงนะ ออกสีเทาเข้มนะคะคันนี้แล้วก็ด้านในเนี่ยนี่เลยแถบประตูด้านข้างนะคะ บุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะ อาจจะเห็นรายละเอียดไม่ชัดเดี๋ยวก่อนนะคะ ขอซูมไปใกล้ๆ นี่เลยบุหนังมาให้เรียบร้อยติดผ้าม่านมาแล้วพร้อมกับฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มลามิน่านะ มีที่ทุบกระจกนะคะเสริมความ safety นะคะเผื่อเกิดอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ด้านบนบุเป็นหนังมาทั้งหมดนะคะ นี่เลยพร้อมกับชุดลำโพงนะคะ หน้าหลังไปแบบนี้นะ คันนี้เนี่ยมีมาเหมือนกันนะคะเพิ่งเข้ามาใครถามหาอยู่นะ ตามหาอยู่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ของมิกกี้แล้วเนี่ยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ก่อนจะไม่ทันการเอานะ อันนี้ต้องบอกเลยเพราะว่าเซลล์ของเพชรยนต์เรานะคะ มีประมาณ 40 กว่าคนเลย มิกกี้ไม่ได้ถ่ายคันนี้คนเดียวนะ แต่ว่ารีบจับมาถ่ายให้พี่ๆดูก่อนนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยกำลังตามหาอยู่นะ ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆ รีบยกโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์มิกกี้เลยค่ะ 065-602-6295 ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ในคลิปเลย ได้ทั้ง add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะคะ เบาะหนังแบบนี้สวยๆ แบบนี้เนี่ย หาได้ไม่ง่าย ๆเลยนะคะพี่ๆ แล้วยิ่งช่วง high season อีก ได้คันนี้ไปใช้งานเนี่ย จบครบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย เหลือแค่รอนะคะ รับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวแล้วก็รอนับเงินเข้ากระเป๋าเท่านั้น ไม่ต้องดูแล maintenance อะไรมากเลยค่ะ เพราะว่าพวกเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้นะคะ แน่นอนว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1KD อีกเช่นเคย หรือเครื่องยนต์ D4D นะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ ตัวนี้เนี่ยวิ่งได้แน่ ๆ อยู่แล้ว 1 ล้านกิโล นี่เลย ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านนะคะ เพราะว่าเราทำการล้างห้องเครื่องให้แล้วนะคะพี่ๆ ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำความสะอาดเพิ่มเลย ด้านหน้าก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนส่งมอบทุกคันอยู่แล้ว ประตูเดิมๆปิดนิ่มๆไปเลยค่ะพี่ๆ เบาะหนังสวยๆแบบนี้พร้อมที่พักแขน ราคาโดนมากเลย แล้วก็ต้องแอบกระซิบนิดนึงนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยรถปี 18 วิ่งใช้งานมา 5 ปีแล้วนะ เลขไมล์ใช้ไปแค่ 100,000 กิโลกว่าๆเท่านั้น กระจกนะคะ เป็นกระจก part เดิมนะ จากทางโตโยต้าเองนะคะ อาจจะโฟกัส ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ เดี๋ยวให้ไปดูบานอื่นแล้วกันค่ะ ขออภัยด้วยถ้ากล้องไม่โฟกัสนะคะ ตัวรางประตู รางเลื่อนประตูนะคะ นี่เลย ดูได้เลยไม่มีการผ่านการทำสีมานะคะ ไม่ได้กลับสีมาค่ะ ขออภัย แน่นอนว่าเป็นสีเดิมนะคะ ตรงสำเนาเล่มเลยนะ ผ่านการใช้งานมาประมาณนึง แต่ว่ายังสภาพโอเคอยู่ ดูล้อแม็ก สีทองไปทั้ง4บานและพร้อมยางปีใหม่ที่ใช้กันไปได้อีกยาวๆ ไฟท้ายไฟเดิมไหมแน่นอน เพราะว่ารถนะคะ การันตีโครงสร้างอยู่แล้ว ไม่โดนชนหนักไม่ได้ตีลังกามานะ ทั้งไฟหน้าไฟหลังเป็นไฟเดิมนะคะ ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมานะ เป็นไฟของไทโคอิโตะ ใครเล่นรถมือสองต้องรู้จักอยู่แล้วแบรนด์นี้นะคะไทโคอิโตะผลิตให้แต่รถป้ายแดงเท่านั้นนะสำหรับอะไหล่นะคะ ตัวนี้ฮอนฮุกออ่าง 3108 capture มานะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์มิกกี้ได้เลย เดี๋ยวมิกกี้ส่งข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับใครที่ต้องการดูรูปภาพนิ่งเพิ่มเติมหรือรายละเอียดที่ละเอียดกว่าในคลิปนะคะ นี่เลยอย่างที่บอกไปโลโก้ไทโคอิโตะครบทุกบานไฟท้ายเดิม โครงสร้างเดิมรูตะเข็บเม็ดอาร์คค่ะ กลมๆสวยๆแบบนี้เลย นี่ซีลยางก็เอาเล็บจิกเข้านะคะ ขออนุญาตนะเนี่ย นิ่มๆเดิมๆเลยของเดิมต้องเอาเล็บจิกเข้านะคะ ถ้าทำสีมาเนี่ย แน่นอนว่ามันต้องมีความหนาของตัวสีนะ จะจิกไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันจะหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว ฝาท้ายก็บุหนังมานะคะ คือบุหนังมาทั้งตัวรถเลย สำหรับตัวรถเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือตัวฝากระโปรงเองนะ ฝากระโปรงก็ตัวค้ำโช้คนะคะ ก็ไม่มีรั่วไม่มีแตกไม่มีซึมนะคะ ของเดิมแน่นอนการันตี นี่เลยดูโครงสร้างข้างหลังเต็มๆนี่ มีประวัติให้เช็คได้ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนะคะพี่ๆ ใครกังวลเรื่องนี้นี่มาที่เพชรยนต์แน่นอน ความน่าเชื่อถือเรามีให้พี่เต็ม 100% เพราะว่าเราขายรถมากว่า 23 ปีเลยนะ ถ้าขายของไม่ดีเนี่ยเสียชื่อแบรนด์หมดเลย อันนี้เราค่อนข้างจะฟิกนิดนึงนะคะ พี่ๆ หายห่วงเรื่องนี้ได้เลยค่ะ คุณภาพการันตีอยู่แล้ว นะ ไปดูกันต่อ ถ้าเห็นคร่าวๆผ่านๆนะคะ อาจจะเห็นนะเนี่ยโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบทุก part เลยนะคะสำหรับ Commuter 3.0 ปี 18 คันนี้นะคะ พี่ๆ มาดูเลขไมล์กันเลยค่ะ เลขไมล์คันนี้ นี่เลย วิ่งไปแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆ 107,000 กว่ากิโลนิดๆแบบโอ้โห รถ 5 ปี วิ่งตกประมาณเฉลี่ยนะคะ ปีละ 20,000 โลเท่านั้น แล้วเป็นรถที่แบบว่าแต่งกึ่ง VIP อีก เพราะว่ามีบุหนังมานะคะ ตรงรั้วเพดานแล้วก็ลำโพงติดมาให้แบบนี้นะ เครื่องเสียงติดมาให้ครบแล้ว แล้วก็ดูสภาพของตัวเบาะค่ะพี่ๆ ไม่มีช้ำไม่มีชำรุดเสียหายเลยนะ สวยๆ มากเลยคันนี้ ใครนะคะ หารถใช้ด่วนๆเลยรีบมาจัดคันนี้ไปเลยก่อนจะเข้าเดือนพฤศจินะพฤศจินี่คือเข้า high season แล้วนะคะ ช่วงเวลาทำเงินของสายคณะทัวร์แล้วก็ชาวแบบรับนักท่องเที่ยวมากๆเลย ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะคะ ย้ำไว้ในคลิปนี้ก่อนนะ วันนี้นะคะ เป็นช่วงกลางเดือนตุลานะ ยังทันอยู่นะคะ พี่ๆ เห็นคลิปมิกกี้นะ รีบโทรหามิกกี้เลยที่เบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้นะคะ 0656026295 นะคะ พลาดคันนี้ไปเนี่ยรออีกยาวๆเลยนะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารถส่วนใหญ่เราเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ พี่ๆ ค่อนข้างที่จะมีมาน้อยที่เป็นรถแบบแต่ง VIP ถ้าปุ๊บเข้ามาปั๊บเนี่ยคือมีสต็อกลูกค้ารออยู่เยอะมาก พี่ๆค่ะไม่อยากให้พลาดกันจริง ๆ ราคาตั้งขายคันนี้อยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาสุดว้าว โอ้ว้าวอีกแล้ว เลขไมล์แสนต้นๆ กับราคา 799,000 บาท ผ่อนต่อเดือนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 16,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆ แต่ถ้าราคาเนี้ยถูกกว่าประหยัดกว่าป้ายแดงไป 30-40%เลยนะ ซื้อสดจบได้เลย ราคานี้ ถ้ายังไม่อยากพลาดนะคะ รีบโทรหามิกกี้เลยละกัน เดี๋ยววันนี้มิกกี้กับ Commuter 3.0 ที่เป็นเบาะหนัง 3 แถวแต่งกึ่ง VIP คันนี้เนี่ย ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาให้ดูอีกเนี่ย ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ พี่ๆ บ๊ายบายค่ะ